ครับสวัสดีครับ ก็มาต่อกันเรื่องการจัดการเรื่องหญ้านะครับพี่ <laughs> ที่ฟาร์มอ่าครับสวัสดีนะครับพี่
ครับ สวัสดีอีกรอบครับ
การจัดการเรื่องหญ้าของของที่ฟาร์มนะครับพี่พี่มีการจัดการยังไงครับ
ครับ คือที่ฟาร์มก็จะปลูกหญ้าหลักๆเป็นหญ้าแพงโกล่าเป็นหลักครับ
ครับ
ก็คือปลูกโดยการมีมีมีระบบสปริงเกอร์ให้น้ำใต้ดินนะฮะ
อ๋อครับ
เดินท่อใต้ดินฮะ เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวจะดูเดี๋ยวเด็กจะเปิดให้ดู
ครับ
เนี่ยฮะ ก็ระยะระหว่างแถวระหว่างร่องก็สิบห้าเมตร
อ๋อครับ
ครับ
ทำไมต้องสิบห้าเมตรครับพี่
เพื่อให้เครื่องจักรสามารถที่จะทำงานได้สะดวกครับ
อ๋อก็คือ
แล้วก็ประหยัด สูงสุด
ครับ
คือเราทำสิบสอง สิบสามเมตรก็ได้แต่ว่า เมนเราแล้วก็ที่เราต่อเนี่ยอุปกรณ์จะเยอะขึ้นเราก็หาระ
ครับ
ระยะที่ เหมาะสมที่ ไม่มีไม่คือให้มัน overlap กันพอดีอ่ะ
ครับ
มันจะไม่มีที่ว่าง
ครับ
แล้วก็หญ้าจะเต็มประสิทธิภาพ กับปริมาณท่อที่เราเดิน
ครับ
ถ้าเราเดินที่กันนี้มันก็ดีแต่ว่ามันก็จะสิ้นเปลือง
ครับ
หรือว่าถ้าที่มากใช้อย่างเล็กๆหน่อยเครื่องจักรเราก็ปฏิบัติงานไม่ได้
ครับ
ครับเนี่ยหลักๆก็ก็ หนึ่งต้องได้ประโยชน์จากสปริงเกอร์ให้ได้มากที่สุดแล้วก็เครื่องจักรสามารถที่จะทำงานได้
ครับ
นี่ฮะนี่คือหลักๆที่ที่ที่ออกแบบ
อ๋อครับ
ครับ
หัวสปริงเกอร์นี่ เราก็ต้องหาหัวที่ระยะ รัศมีการ
ครับใช้หัวหนึ่งนิ้วครับ
อ๋อครับ
ก็คือท่อเมน น้ำเนี่ย แล้วแต่พื้นที่สามนิ้วหรือสี่นิ้วก็ได้
ครับ
sub main สองนิ้ว
ครับ
หนึ่งนิ้วเป็นหัวที่ยิงสปริงเกอร์ครับ
อ๋อครับ
คือที่ทำไมต้องใช้หัวหนึ่งนิ้วหนึ่งมันยิงได้เนี่ย ระยะสิบห้าเมตรได้สองเจ็ดเมตรห้าสิบอ่ะ
ครับ
มันจะยิงกันมาถึงสบาย
ครับ
สองก็คือ อุปกรณ์มีราคาถูก มันเป็นหัวพลาสติกหัวหนึ่งร้อยกว่าบาท
อ๋อ ครับ อ๋อครับ
ถ้าเราไปใช้หัวเหล็กหัวอะไรมันก็จะแพงขึ้นไปอีก
ครับ
หายอีก คือเราใช้อุปกรณ์กลางๆที่หาซื้อได้ราคาไม่แพงซ่อมบำรุงง่าย
<laughs> ครับ ครับ
มันต้องต้องตอบโจทย์งี้ถ้ายิงทิ้งสามสิบเมตรห้าสิบเมตรเนี่ย หัวนี้มันเสียแล้วเราอย่าทำไปหาเราต้องวิ่งไปหาซื้อมันไม่มีขายในท้องตลาดเนี่ย
ครับ
มันต้องเฉพาะ
ครับ
แล้วแรงดันก็ต้องสูง
ครับ
ถ้าใช้อุปกรณ์ที่มันใหญ่กันเนี้ย อันนี้มันใช้แรงดันประมาณห้าบาร์มันก็จบแล้วมันไม่เกินนี้แต่ถ้าไอ้นั่นอาจจะต้องแปดบาร์หรือว่าอะไรเงี้ยท่อ
ครับ
ท่อก็ต้องแพงขึ้นแพงขึ้นไปอีก
อ๋อครับ
ใช่เนี่ย ถ้าถ้ายิงได้ได้ได้ไกล
ครับ
อันนี้เราเราว่าของเราเนี่ยมันน่าจะเหมาะสมประมาณนี้
ครับ
ต้นทุนการทำก็ไม่แพง
ครับ
แล้วเราวางเมนไปแล้ว เราจะแปลงเป็นอะไรก็ได้เราจะแปลงปลูกต้นไม้แปลงอะไรเนี่ยเราก็ต่อท่อได้หมด นะครับ
อ๋อครับก็
ครับนี่เนี่ยเดี๋ยวก็จะมีเดี๋ยวจะปลูกต้นไม้รอบนี้ก็จะเอาน้ำจากเนี้ยต่อท่อและใช้ พี อี เดินไป
ครับ
มันก็จะปลูกต้นไม้เป็นสวนป่าสวนอะไรได้ครับ
อ๋อ ก็คือได้ประโยชน์หลายอย่างนะครับ
ครับครับ
ก็คือต่อยอดได้เลยนะครับ
คือ น้ำน้ำนี่สามารถที่จะคุมทุกพื้นที่ได้ที่เราจะเอาไป
ครับ
ก่อนเดินเมนให้ได้อย่างนั้นก่อน
ครับ
ฮะเวลาเดินเดินเมนก็แบ่งให้ข้างละเท่าๆกัน เพราะถ้าน้ำเนี่ยได้ประมาณ ห้าถึงเจ็ด หัวเหมาะ
ครับ
แต่ถ้าเป็นสิบหัวเนี่ยสิบเลยสิบไปเนี่ยปลายมันจะ drop แรงดันมันไม่สองนิ้วมันขึ้นนิ้วหนึ่งเนี่ยมันจะ drop
ครับ
อ่าเนี่ย
แล้วรดน้ำนี่เราเรารดกี่วันครั้งครับ
ก็ประมาณอาทิตย์ละครั้ง
อาทิตย์ละครั้ง
คือครั้งแรกๆดินด้วยอย่างเงี้ย
ครับ
มันอาจจะลดได้สองวันมันก็แห้งแล้ว
ครับ
เราก็ต้องเอาขี้วัวขี้ควายมาใส่ไป
อ๋อครับ
ใส่ไปเรื่อยๆพอใส่ไปสักสองสามปี
ครับ
เขาจะทนได้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทนได้สักอาทิตย์หนึ่งเนี่ยเราเนี่ยชุดอย่างเงี้ยเราปล่อยชุดหนึ่งประมาณสองชั่วโมง
ครับ
ถ้าทนได้อาทิตย์หนึ่งเนี่ยเราไล่แปลงสบาย
อ๋อ
ยิ่งทนได้นานเราก็จะยิ่งจัดการน้ำได้สบายแต่ถ้าพื้นดินเราไม่ดีทนแรงไม่ดีมันก็จะทำให้เราหญ้าก็จะไม่สมบูรณ์
ก็ยิ่ง ครับ มันไม่อุ้มน้ำอะครับไม่ไม่เก็บความชื้นอะนะครับ
ครับครับ ใช่ใช่เพราะฉะนั้นเราปลูกดินปลูกหญ้าเนี่ยเราฝังใต้ดินไปเลยฝังห้าสิบเซน
ครับ นะครับ
เราไม่จำเป็นต้องพลิกฟื้นดินแล้วเนี่ย
อ๋อ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยรถกระจายขี้วัวยังมากระจายอยู่เลยนี่
นี่นะครับพี่น้อง
<laughs> แต่นี่มันน่าจะเป็นต้นต้นร่องวิ่งไปเนี่ยมันก็เลยเยอะไปหน่อยเนี่ยเนี่ยฮะเนี่ยมันจะมากระจายพอดีครับ
ครับ อ๋อ
เราจะมีรถกระจายขี้วัว
กี่วันตัดทีครับพี่
ก็ช่วงจริงๆแล้วก็ประมาณสักสี่สิบห้าวัน
สี่สิบห้าวันนะครับ
ครับมันก็ขึ้นอยู่ปริมาณนะฮะช่วงนี้จะนานหน่อยแต่ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนก็สี่สิบห้าวันหน้าหนาวก็ประมาณหกสิบวัน
ครับ อ๋อ
เหมือนกันเพราะมัน
หน้าหนาวนี่มันเป็นยังไงครับ
มันโตช้าครับ
อ๋อ โตช้า
ฮะแล้วมันเราที่ฟาร์มจะปลูกแพงโกล่าเป็นหลักแล้วก็บนเขาน่าจะมีลูซี่ลูซี่เนี่ยเนี่ยถ้าฝนตกหนักๆรถไม่สามารถจะช็อปได้เราก็จะไม่ให้ช็อปบนเขา
ครับ ครับ อ๋อครับ
เป็นลูซี่ใบใหญ่เนี่ยความชื้นความชื้นถ้าแพงโกล่าความชื้นมากๆรถช็อปมันดูดไม่ขึ้น
ครับ อ๋อ
นี่มันก็ต้องมีหลากหลายบางที่ที่เป็นที่ลุ่มเราก็มีหญ้าขนเหมือนกัน
ครับ
คือมันตรงไหนเหมาะอะไรมันขึ้นน่ะเราก็ปลูกอย่างนั้นไปอย่าไปฝืนมัน
ก็ปล่อยตามธรรมชาติเลยนะครับพี่น้อง
ใช่ครับเพราะว่าวัวมันก็เหมือนเราเราไม่ต้องกินหลากหลายเหมือนกัน
ครับ
อ่าถ้าเป็นไปได้เราทำแปลงหญ้าเราปลูกพืชตระกูลตระกูลทั่วไปด้วย
ครับ
ยิ่งดีใหญ่แต่นี่บางทีมันไปหลายๆปีมันจะหาย
มันคุมอะนะครับหญ้าแพงโกล่าจะคุม
ครับ คือมันจะได้มีทั้งโปรตีนนู่นโปรตีนนี่คือมันก็เหมือนเหมือนเรากินอาหารนะที่มีสมุนไพรมี
ให้มันหลากหลายนะครับให้มันครบห้าหมู่นะครับ
พยายามต้องให้เป็นอย่างนั้นครับครับ ครับ
บ่แม่นแต่กะเพราหมูสับเบิดปี <laughs> บ่ไหวนะครับพี่น้อง
<laughs> ครับ ก็
ทั้งหมดกี่ไร่นะครับพี่
ตรงนี้ประมาณสักสิบแปดไร่แปลงนี้
อ๋อ แล้วที่ฟาร์มทั้งหมดนะครับ
ที่ฟาร์มมีระบบอย่างเงี้ยประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบไร่ คือมันจะมีโซนโน้นประมาณสามสิบ
อ๋อ ครับ
โซนเดี๋ยวมันจะมีข้ามคลองนี้ไปอีกยี่สิบ ซึ่งเป็นบริเวณเดียวกันนี่แหละ
ครับ
แต่ว่ามันจะเป็นโซนๆไป
อ๋อ ครับ
แล้วก็บนเขาอีกประมาณร้อยหนึ่ง
อ๋อ ก็
นี่ที่ที่มีระบบสปริงเกอร์นะฮะ
ครับ
เนี่ยเราก็จะกินวันประมาณสามไร่
ครับ อ๋อ ก็คือเฉลี่ยเลยวันละสามไร่
ครับ
ครับ
คือแต่ถ้าหญ้าหญ้าสั้นนะมันก็จะกินเยอะ ถ้าหญ้ายาวก็จะน้อยหน่อย
ครับ
อ่า คราวนี้มันอยู่ที่ปริมาณน้ำหรือความอุดมสมบูรณ์ที่ของดินเนี่ยที่เราจะปลูกหญ้าครับ
ครับ
ถ้าเราอย่างทุกวันนี้เหลือเริ่มเหลือกิน เพราะว่าเราบำรุงหญ้าเราไปกินเอากลับไปเราก็เอาคืนมา
ครับ
แล้ววัวเรามีอาหารข้นอีกมันมีแต่เติมอะมันไม่มีหายอะ
ครับ ครับ
พื้นดินเราก็จะสมบูรณ์ค่อยๆสมบูรณ์ขึ้นทุกปีทุกปี
ครับ
ปริมาณหญ้ามันก็จะได้เยอะขึ้นเยอะขึ้น
ครับ
เพราะว่าที่นี่มันเป็นหินมันเป็นทรายนะพลิกฟื้นไม่ได้หรอกเราสร้างหน้าดินอย่างเดียว
ครับ
ทำไงก็ได้วัวเนี่ยขี้วัวทั้งหมดไม่เคยขายลงแต่แปลงหญ้าอย่างเดียว
<laughs> ก็คือได้ผลประโยชน์ด้วยนะครับ เรื่องปุ๋ย
ครับ ครับ
นะครับ ก็ถ้าเราขายแล้วก็ต้องซื้อปุ๋ยอยู่ดี
ใช่ใช่ทุกวันนี้เราก็จะเน้นไม่ให้ปุ๋ยเคมีเลย เราจะเอาขี้วัวเราอย่างเดียว
อ๋อ ครับ
ครับ มันจะให้พยายามจะทำให้เขาอยู่ได้ด้วยตัวเอง
ครับ
พออยู่ได้ตัวเองเราลงทุนน้อยลง
ครับ
เราก็จะเหมือนเงินมันก็จะจำเป็นกับเราน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ก็สิ่งสำคัญก็คือไม่ใช่จะเลี้ยงแล้วก็ขายแพงนะครับ ก็คือการลดต้นทุนเป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันนะครับ
ครับครับครับ
ก็
เราจะต้องมอง step ต่อไปว่าอ่ะเนี่ยวัวราคาดีแล้วเราจะแล้วเหมือนยุคอย่างเงี้ยยุคโควิดเนี่ยวัวอย่างเงี้ยแลมปีมาเงี้ยขนย้ายไม่ได้สองเดือนเนี่ยเราทำไง
ครับ
เราจะเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ให้พื้นที่เรายังไง
ครับ
เราจะหาอะไร คือมันต้องคิดต่อว่าเราจะไปยังไง
ครับ
เลี้ยงยังไงอ่า
ครับ ต้องปรับตัวแล้วก็เอาตัวให้รอดนะครับ
ใช่ใช่เชิงเดี่ยวมากก็ไม่ดี อะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
แล้วก็มีวัวมีควายมีผลไม้มีปลา
ครับ
มีอะไรเงี้ยเขาพยายามตอนนี้ก็มีร่องนาอะไรเงี้ยเป็น
ครับ
พยายามจะทำให้มันปลูกป่า
ครับ
ปีนี้ก็น่าจะปลูกไปหลายพันต้น
ครับ อ๋อ
<laughs> ก็จะปลูกป่าอย่างลิ้วลิ้วเนี่ยนั่นน่ะลงไผ่สางมนหมดแล้วนะ
ครับ อ๋อ นี่นะครับ
มีระบบน้ำด้วยรอบรอบพื้นที่
ครับ เดี๋ยวพาไปดูหัวสปริงเกอร์หน่อยนะพี่น้องเป็นตัวอย่างนะครับ
ครับ
กะมันต้องกล้าที่จะปรับเปลี่ยนนะครับพี่น้อง
ก็หญ้าเนี่ย
อ๋อ นี่นะครับหัวสปริงเกอร์
อ่าฮะ
ใช้มานานยังครับพี่กี่ปีแล้วครับ
นี่น่าจะสี่ห้าปีแล้วครับ
อ๋อ
ก็จะมีซ่อมบ้างแล้วก็เปลี่ยนเป็นลายหัวไป
ครับ
หรือว่าถ้าเป็นอุปกรณ์มันก็พอถอดได้เนี่ยตัวไหนดีก็มามิกใส่เอาได้
อ๋อครับ
ไม่ ร้อยไอตัวนี้อุ้ย
อุ้ย
หักเลย
มันร้าวอยู่แล้วนะครับตัวนี้
เออเออมันเก่าไอตัวนี้ไอไอรุ่นนี้จะไม่ค่อยดีนี่ก็ร้อยกว่าบาท
ครับ ครับ สี่ปีก็ถือว่า โอ้โหคุ้มแล้วนะครับ
โอ้ครับ ครับ
ปีตกปีละยี่สิบกว่าบาทสามสิบบาท
นี่ฮะเดี๋ยว ใช่ เพราะวันนี้ไม่ได้เอาฝนตกช่วงนี้ก็ ไม่ค่อยได้ให้น้ำ
ครับ
นี่มันนี่นี่ธรรมชาตินะเนี่ยไม่ได้ให้เพิ่งจะเปิดเนี่ย
อ๋อ
เพราะว่าเราก็จะไม่ได้ลดต้นทุน
ครับ
เพราะแปลงหญ้าเราเยอะ
ครับ
เนี่ยเราก็จะเพิ่งเนี่ยก็จะ
อ๋อนี่นะครับพี่น้อง ก็ หญ้าแลกเนื้อนะครับ
เดี๋ยวพามาดู
หนาเลยนะครับพี่น้อง
เดี๋ยวพามาดูระบบนิดนึง
เห็นนะครับ
เดี๋ยวถ้าตัวเปิดน้ำอยู่เดี๋ยว
นี่นะพี่น้องเพิ่นก็เปิดจังซี่เลยนะครับฮด
นี่เมนเมนอยู่นี่
อ๋อครับ
เนี่ย เราก็จะมีท่อ พี วี ซี
อ๋อเดี๋ยวให้เบิ้งนะครับพี่น้อง อ๋อ อันนี้เป็นท่อเมนเหรอครับ
ครับ อ่ะ อันนี้ฮะ
อ๋อ
อันนี้ sub main ครับอันนี้ main อยู่นี่แล้วก็นี่ main สามนิ้วนี่ main สองนิ้วครับ
อ๋อนี่นะครับอันนี้คือเปิดนะครับพี่น้อง
ก็เราจะมี เราจะมีอันเนี้ยเป็นคล้ายๆพวงมาลัยรถอะ
ครับ
ต่อให้มันพอดีแล้วเราก็บิดมันจะเปิดทั้งแถวครับ
อ๋อ เปิดเป็นแถวๆไปนะพี่น้อง
ฝั่งนู้นก็มีก็เปิดฝั่งชุดนู้นชุดนี้ถ้าเปิดก็เปิดชุดนี้
อ๋อก็เปิดไม่
ไม่ต้องเปิดไล่เปิดทีละหัวเปิดทีละห้าหัวสามหัวห้าหัวแล้วแต่พื้นที่ครับ
ครับ
แต่นี่มันน่าจะชุดนี้มันน่าจะได้ประมาณห้าหัว
ครับ
อันนี้ก็น่าจะเปิดน้ำไผ่ด้วยก็เลยสี่หัว
อ๋อ
เนี่ยฮะเมนจะอยู่ตรงนี้ครับ
ครับ
เมนใต้ดินอยู่ตรงนี้ระหว่างกลาง
ครับ
แล้วก็ใส่แยกซ้ายขวาไป ตรงนี้ก็มีที่เปิดเหมือนกัน
อ๋อ
เวลาคนทำงานก็จะเดินเฉพาะแนวนี้แนวเดียว
แนวเมนเลยใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้นี่นะครับพี่น้อง
อันนี้ก็จะมีอ่า หญ้าก็จะรกๆนิดนะ
ครับ ก็เป็นตัวอย่างนะครับพี่น้องในการเตรียมแปลงหญ้านะครับ
เนี่ยเนี่ยฮะ
อ๋อคือกันนะครับพี่น้อง นี่นะครับ ก็ พร้อมนะครับพี่น้องต้องพร้อมนะครับเสบียงอาหารนะครับ
ครับ
สุดท้ายนะครับให้ให้พี่ฝากถึงเกษตรกรนะครับเกี่ยวกับความสำคัญเกี่ยวกับการเตรียมหญ้าแล้วก็ มันสามารถช่วยเราได้ยังไงครับพี่
ครับก็คืออาหารส่วนใหญ่ของวัวเลยเนี่ย เก้าสิบ อ่า เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็นอาหารหยาบ
ครับ
อาหารข้นที่เราเสริมให้เนี่ย สมมติเราให้หญ้า ยี่สิบ โลนะอาหารข้นเราให้แค่โลสองโลแค่นั้นเอง
ครับ
ซึ่งเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วมันน้อยอ่ะ
ครับ
คราวนี้อาหารหยาบสำคัญที่สุด
อ๋อ ครับ
ถ้าเราไม่มีเนี่ย บางครั้งเรามีเงินมันก็ซื้อไม่ได้ช่วงมันไม่มีเนี่ย
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีสำรอง เพื่อ
ครับ
ยังไงวัวเราก็จะมีเหมือนเหมือนข้าวอ่ะ ทุกบ้านต้องมีอ่ะ
ครับ ครับ
คล้ายๆกันเลย หญ้าก็เหมือนกัน ถ้าคนจะเลี้ยงวัวต้องมีหญ้าอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับ
มันจะทำให้เราไม่ได้ไม่ลำบากอ่ะ
ครับ
แล้วก็ต้นทุนก็จะลดลง
ครับผม
ฮะนี่คือความสำคัญที่สุดก็คือหญ้านี่แหละ
อ๋อคือ
แล้วครับ
เราเลี้ยงอย่างเงี้ย ไม่จำเป็นต้องซื้อหัวอาหารแล้วก็อยู่ได้ใช่ไหมครับ
ครับครับ คือเราถ้าเราถ้าวัวจริง ๆ แล้วกินหญ้าเดียวก็พอแล้ว
ครับ
แต่บางทีเราต้องทำให้มันสวยขึ้น
ครับ
ให้มันเต็มประสิทธิภาพขึ้น เราอาจจะต้องใช้หัวอาหาร
ครับ ครับ
แต่ถ้าเป็นเหมือนวัวไล่เลี้ยงอะถ้ามีหญ้าเงี้ยสบายเลยครับ
อ๋อ นี่ก็เป็นความสำคัญนะครับพี่น้อง
ครับ ที่นี่จะให้สำคัญแปลงหญ้าที่สุด
ครับ
ที่ทำมากที่สุดคือแปลงหญ้า
ครับ
ที่ที่เริ่มมาทำใหม่ๆนี่ก็ปลูกหญ้าอย่างเดียว ปลูกหญ้าอย่างเดียวเนี่ยใช้ทดลองลองผิดลองถูกน่าจะมีเกือบเกือบห้าปีกว่าจะจบ
อ๋อครับ
สู้เรื่องหญ้าอย่างเดียวครับวัวนี่ก็แค่แค่เลี้ยงไป
ครับ
แต่ต้องสู้เรื่องหญ้าด้วย
เพราะว่าพื้นที่มันเป็น ถ้าแล้งน่าจะแล้งมากนะพี่
แรงมากครับ
แล้วดินเขาไม่อุ้มน้ำด้วย
ครับ เนี่ยหน้าน้ำปุ๊บน้ำก็จะท่วมหมดเลย น้ำหลาก
ครับ
เออเราก็จะทำยังไงเอาธรรมชาติ อยู่ข้างๆธรรมชาตินะอย่าไปขวาง
ครับ
เอาเอาเอาธรรมชาติมาอยู่เป็นข้างๆเรา เราทำให้เกิดประโยชน์กับเรา ที่นี่จะมีสระมีคลองมีอะไรเนี่ยเราก็จะพยายามขุดให้หมดเนี่ยอย่างเงี้ยอาหญ้าไม่งามตรงไหนไม่งามเดี๋ยวผมก็จะขุดคลองหมดแหละ
ครับ
ครับ
อ๋อ
เหมือนเชื่อมกัน
ก็ฝากช่องทางการติดต่อหน่อยครับพี่ เผื่อใครสนใจสอบถามเป็นความรู้ครับ
ครับ ครับ ก็ฝากเพจด้วยทศทศพลฟาร์ม TF
ครับ
ครับ ถ้า Facebook ก็ทศพลฟาร์มเฉยๆ
อ๋อ ครับขอเบอร์
อ่าเนี่ยก็ก็
เบอร์โทรหน่อยครับพี่
ครับ ศูนย์แปดหนึ่งสองห้าหนึ่งแปดแปดสี่สี่ครับ
ครับ นะครับ ผู้ใดสนใจนะครับ ปรึกษาเรื่องหญ้าเรื่องวัวก็โทรมาสอบถามได้นะครับ
ยินดีได้ครับ
ครับ
ได้ทั้งหมดเลยครับ
<laughs> ก็ถือว่าดีนะครับพี่น้อง
<laughs>
บ่ต้องไปลองผิดลองถูกเองนะครับ
ฮะ ครับ เพราะว่าปลูกหญ้าเนี่ยผมลองไปสามระบบแล้วทั้งน้ำร่องน้ำหยดสรุปแล้วต้องสปริงเกอร์ครับ
ครับ อ๋อนี่นะครับ
สุดท้ายเราจัดการง่ายที่สุด
ครับ
แล้วก็ดีที่คือผมไม่รู้นะสำหรับผมผมว่าอย่างเงี้ยง่ายดี
ครับ
มองเห็นสบายจัดการง่าย
ครับ
คือของดีบางทีถ้ามันจัดการไม่ได้มันก็มันก็ทำให้เรายุ่งยาก
ครับ
ครับ
ครับ ก็ขอบคุณพี่ทศพลมากๆนะครับ
ครับ
มื้อนี้นะครับผม ให้ความรู้พาเบิ่งงัวเบิ่งแปลงหญ้านะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ